อีกรอบนะคะเจนเท Channel ค่ะ
เขาตั้งในมือสองนิ้วก็เอาดอกเด้อ
นี่นะคะลูก
อร่อยนะคะ
ของแม่รุ่นของพ่อสันแล้วก็นี่
อสมค่ะอสม
โอ้ของอสมหมู่ใดคะ
หมู่สองค่ะ
หมู่สอง
ของอสมหมู่สอง
หมูรวมค่ะหมูรวม
นี่ไง
แต่ละยายขออีกแม่สักถุงนี่
อันนี้กินแล้วอันนี้กินแล้ว
เฮ้
ไปใส่น้ำข้าวปุ้น
เอียง
ว่ากูนายคนบ่หามาแต่เฮียน
ถุงยาง
สวัสดีค่ะ
ครับครับ มาเจอกันอีกแล้ว
ใส่ละ
ไอศครีมเหรอมือนี่
ไอศครีมนะคะไอศครีมบ้านนี่ก็ไอศครีมไอศครีมของไผ่เกาะ
ยายสู้
ของยายสู้จ้ะ
ของเยซูคือเก่า
ยายสู้ผู้เก่า
มา
ยายสู้คนเก่าคนเดิม
เพราะว่ามันมีสองคันเป็นว่าคันหนึ่งเพิ่นแจกเอง
สามคันสามคันสามคัน
สาม มื้อนี้สามเลยบ่
จ้ะสาม
สามคันเลย ใส่ละบาทเนี่ยมาเมื่อกี้นี้เอาให้เข้าเจ้าไปแล้วบาทเจ้าของมาท่านได้กินอยู่ โอ้สุดยอด
ไอ้น้องกินแล้วตัวนี้น้องบ่ให้
สุดแล้วสุดยอดสุดยอด
ยอดอร่อย
สุดยอดนะคะมารีวิวการกินหน่อยสิ
ฮะ
ฮะ
ให้รีวิวการกินบ่
มนุษย์
วันที่6ของเราอ่ะ
ก็ดีถ้าปิดหน้าปิดตานี่
ก่อนวันที่6ไม่รู้ว่ามือใดเลยบอกเอ้า ขอทางผ่านจอก็แล้วกัน
สวัสดีค่ะ เอาวะค่ะ
เสาเอกของโรงพยาบาล
เอา คิวหน่อยค่ะ เอาสักถ้วยเนี่ยจ้าเพิ่นว่านะ แจกค่ะแจก
ยังได้หลายหัวอยู่ค่ะมันแข็ง มันแข็ง ได้หลายหัวอยู่ <laughs> ได้หลายหัวอยู่แต่มันแข็ง
เมื่อนี้หนูกินแต่ไอศครีมก็สิเป็นอย่างอื่นแล้วหนูเนี่ยความอ้วนมายามนู่นละความงาม
หวานมันฉันคือเธอที่ไปเรือโรงพยาบาล
ความงามมายาม นะคะ
นี่ตอนนี้รถช่อง
โอเค
ด้านนู้นอันทุเรียน
ด้านนี้จะเป็นไอศครีมรสช่อง
ด้านนู้นจะเป็นทุเรียน
ของยายซูเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือความอร่อยอร่อยเอาเลยค่ะ ต่อคิวเลยจ้า
มันสุกบ่ทัน
หนู มันเป็นยังสั้นลาหนูนั่นไม่ได้กินดอกไทยนั่น คือนอนหนูเนี่ย
มันบ่เต็มมันบ่งาม
นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเรื่องจ้าสุดยอดค่ะสุดยอด โรงทานนี้กำลังจะหมด